ถามว่าหะดีษที่บอกไว้ว่าอัลลอฮฺจะไม่รับการเตาบะฮ์ของคนที่ทำบิดอะฮ์ เขาว่าฎออีฟจริงหรือเปล่า
อัลลอฮ์จะไม่รับการเตาบะฮ์หรอ
ของผู้ที่ทำบิดอะฮ์
สำนวนหะดีษนี่มัน อินนัลลอฮะฮะญะบัตเตาบะตะ อันกุลิซอฮิบิบิดอะติน ใช่ไหม
ครับ
ฮัตตายะดะบิดอะตะฮะใช่ป่ะ
ครับ
อัลลอฮ์จะไม่รับ การเตาบะฮ์ ของคนที่ทำอุตริในศาสนา จนกว่าเขาจะได้ละเลิก บิดอะห์นั้นซะก่อน ถามทำไมว่าไงนะ
เป็นหะดีษฎออีฟเขาว่าเป็น
เป็นหะดีษดออีฟคืออาจารย์อามีนหะดีษบทหนึ่งอ่ะ
ครับ
อ๋อเนี่ยผมรู้ละนึกออกละ มีบางคนเขาไปฮุกกลมท่านครูอีกคนหนึ่งว่าเอาหะดีษดออีฟมาฮุกกลมชาวบ้านทำให้ชาวบ้านแตก แยก นะตอนนี้นะ
ครับ
<laughs> เรียกเขาว่าเป็นหะดีษดออีฟ ใช่ป่ะ คือ หะดีษ บทหนึ่งเนี่ย อาจารย์อามีนมันมีมาตรฐานในการให้สถาน ว่าอย่างไรถึงจะเรียกหะดีษซอฮีฮ์อย่างไรจะถือว่าเป็นฮัสซันอย่างไรจะถือว่า
ดออีฟ
ดออีฟหรือเมาดัว แล้วอย่างไรเป็นซอฮีฮ์ลิซาติฮัสซันลิซาติลิกอยรีอะไรก็ว่าไปมันมีเกณฑ์มาตรฐานคือไม่ใช่ ใช้อารมณ์ความรู้สึก ของตนเองเป็นมาตรวัด
ครับ
หรืออย่างเวลาเราเจอหะดีษบทหนึ่ง ที่เราไม่สามารถที่จะตรวจสอบด้วยตัวเอง คือถ้าเป็นคนที่เรียนในแวดวงสายหะดีษเขาก็จะไปเอาสายไปตรวจสอบ จะเอาบุคคลในสายรายงานเอารอวีไปตรวจสอบเอาเนื้อหาไปตรวจสอบแล้วเขาก็จะทราบได้ว่าหะดีษบทนั้นอยู่ในระดับไหนอะไรยังไงแต่ถ้าบางคนเขาไม่ได้เรียนสายหะดีษโดยตรงเขาก็สอบไม่ได้พอสอบไม่ได้เขาก็ต้องฟังนักหะดีษพูดอีกทีหนึ่ง
นั่นนะครับ ครับ
พอฟังนักหะดีษพูดอีกทีถ้าไปเจอปัญหาว่านักหะดีษให้สถานะหะดีษบทนั้นแตกต่างกันเอาทำไง หรือไปเจอคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าหะดีษบทนี้ดออีฟ พอเขาว่าดออีฟเราก็อีฟอย่างเขาเลยใช่ไหมพอเขาว่าเฮียเราก็ว่าเฮียอย่างเขาเลยใช่ไหม คือถ้าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของสายหะดีษก็สามารถที่จะเอาไปตรวจสอบได้ว่าเอามันซอเฮียเพราะอะไร
ครับ
เอามันอีฟเพราะอะไร แล้วมันอีฟบทนี้มันมีชวาเฮดไหม มีชาเฮดมีชวาเฮดไหมมีหะดีษบทอื่นที่มารายงานสนับสนุน มีไหม คือคนที่เรียนสายหะดีษเขาก็จะไปสอบได้แต่คนที่ไม่มีความสันทัดในเรื่องนี้ก็อ่านจากตำราอุลามะเขาว่าอีฟก็อีฟก็จบแค่นั้น
ครับ
แต่ไม่ได้ดูว่ามันมีชวาเฮดไหมมันมีตัวบทอื่นมาสนับสนุนหรือเปล่า ใช่ป่ะหรือหะดีษบางบทนักหะดีษเขามีมุมมองเขาให้สถานะแตกต่างกันออกไปอย่างหะดีษบทเนี่ย หะดีษบทนี้ที่บอกว่าอินนัลลอฮะฮะญะบัตเตาบะตะอันกุลิซอฮิบิบิดอะติน ฮัตตายะดะบิดอะตะฮะอัลลอฮ์จะไม่รับการเตาบะห์ของคนที่ทำบิดอะห์จนกว่า
เขาจะละเลิก
เขาจะละเลิกบิดอะห์นั้นซะก่อนหะดีษบทนี้ในแวดวงของนักหะดีษอย่างนักหะดีษร่วมสมัยอย่างเชคอัลบานีบอกหะดีษบทนี้ซอฮีฮ์
ครับ ถูกต้องใช้เป็นหลักฐานได้
หนึ่งละ ก็แกก็เอาคัดกรองเอาไว้ในซินซิละ หะดีษซอฮีฮะห์ของแก
ครับ
แล้วแกให้สถานะว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ หรืออย่างอัลมุนซิรีเขาก็ให้สถานะหะดีษบทนี้ว่าเป็นหะดีษฮัสซัน หรืออย่างในมัจมะอัซวาฮิด ของไฮซามี
ครับ
ก็มีให้น้ำหนักวิพากษ์วิจารณ์คือนักหะดีษหลายคนก็ให้ และก็ เช่นเดียวกันก็มีนักหะดีษที่ให้สถานะหะดีษบทนี้เป็นดออีฟด้วยเช่นเดียวกัน เพราะงั้นถ้าเราพูดโดยภาพรวมหะดีษบทนี้เนี่ยมีการให้สถานะ คนหนึ่งบอกว่าซอฮีฮ์คนหนึ่งบอกฮัสซันคนหนึ่งบอกดออีฟเอาแล้วเอาไง
ก็ต้องไปดูชวาเฮดว่าเขาว่าไง ซอฮีฮ์เพราะอะไร
ก็ผมถึงบอกว่าไม่ได้หมายความว่าเราไปเจอใครคนใดคนหนึ่งบอกอีฟแล้วเราอีฟเลย แล้วก็เอามาฟันกันนะนี่เอา
ครับ
หะดีษดออีฟเอาไปใช้ไปฮุกกลมทำให้สังคมแตกแยกหรืออะไรต่ออะไรมันก็ต้องเดี๋ยว
ใจเย็นหน่อย
ถ้าท่านบอกว่ามันดออีฟท่านเชื่อว่ามันดออีฟอีกคนนึงก็เชื่อว่ามันซอฮีฮ์ล่ะ
ก็มีคนยืนยัน
หะดีษบทนี้เป็นอิจมะไหม ว่ามันอีฟทั้งหมด ไม่อิจมะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะอัลบานีบอกซอฮีฮ์อัลมุซิรีบอกฮัสซัน แล้วบางคนบอกดออีฟ
ครับ
อ่ะมันไม่ได้เป็นอิจมะ คุณก็อย่าไปฟันธงลงเสาเข็มก็สิ
ว่ามันดออีฟ
ขอมาอัพทีมันใช้ภาษา ออกรายการโทรทัศน์
ครับ ก็คือคนอื่นเขาก็ให้น้ำหนักว่าซอฮีฮ์ก็
ฮะ
นั่นคือน้ำหนักของเขา
ใช่
ก็ไม่ใช่ดออีฟ
เขาให้สถานะเขาก็มีเกณฑ์ในการตรวจสอบมีเกณฑ์ในการตรวจสอบอย่างที่ผมว่า
ให้สถานะครับ
เวลาจะเช็คหะดีษเนี่ยหนึ่ง สายรายงานเป็นยังไง สายรายงานถูกต้องไหมอยู่ครบเงื่อนไขซอฮีฮ์ไหม สายรายงานสอง เอาตัวผู้รายงานเป็นยังไงมีเงื่อนไขครบกฎเกณฑ์ที่จะเป็นซอฮีฮ์ไหม อย่างนี้อย่างหะดีษซอฮีฮ์กับหะดีษฮัสซันเนี่ยมันจะแยกกันตรงด็
ความแม่นยำ
อบตุนก็ความแม่นยำ อย่างอื่นมีหลักเกณฑ์เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าถ้าผู้รายงานมีความแม่นยำไม่ว่าจะแม่นในการจดในการจำก็ตามเขาเรียกฮิฟซุอะไร ดับตุลฮิฟซ์ว่าดับตุลกิตาบะไม่ว่าจะแม่นในการจดหรือการจำมีความมีด็อบมีความแม่นยำเป็นเลิศอันนั้นเป็นซอฮีฮ์
ครับ
แต่ถ้ามีความแม่นยำรองลงมาหน่อยอันนั้นเป็นระดับฮัสซัน ใช่ไหมแล้วเขาจะเอาดูซิในเกณฑ์ของสายรายงานถูกต้องไหม อยู่ในมาตรฐานอะไร ในเกณฑ์ของตัวผู้รายงานเป็นยังไงเนื้อหาคำรายงานเป็นยังไง เราก็จะใช้หลักวิชาการพิจารณา
ครับ
ไม่ใช่นั่งแท่นนั่งเทียน
เขาว่าอีฟกับอีฟ
เขาว่าอีฟก็อีฟ
เขาว่าฮัสซันกับฮัสซัน
ไปเช็คดูก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันประเด็นปัญหาของการคีลาฟ ของอุลามะในหะดีษบทนี้คือในเนื้อหาของมันเนี่ย ในเนื้อหาของมันเนี่ยที่นักวิชาการมาคีลาฟกันก็คือ เอ๊ะที่บอกว่าอัลลอฮ์จะไม่รับการเตาบะห์นี่หมายถึงอะไร หมายถึงจะไม่ถ้าเขาทำบิดอะห์อย่างหนึ่งแล้วอิบาดะห์อื่นๆจะไม่ถูกตอบรับด้วยเลยอย่างนั้นหรือ สมมุติอาจารย์อามีน ละหมาด แต่ละหมาดมีสูตรเสริมเติมอะไรอย่างอาจารย์อามีนอยากจะทำ
งาม
ละหมาดของอาจารย์อามีน มีบิดอะห์เจือละ ถามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รับการละหมาดที่มีบิดอะห์เจือหรือจะไม่รับการอิบาดะห์อื่นๆทั้งหมดด้วยเพราะอาจารย์อามีนทำบิดอะห์
ก็ไม่รับละหมาด
เนี่ยเป็นประเด็นที่บรรดาอุลามะนักวิชาการเขามาถกกัน
ครับ
จากมูลเหตุของหะดีษบทนี้เอ๊ะไม่รับยังไง
ไม่รับแค่ไหน
ไม่รับยังไงไม่รับแค่ไหนเอาละแต่อย่างน้อยที่สุดที่เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือในอิบาดะห์นั้นๆที่ทำ ก็คือ มีถ้าอะไรอิบาดะห์นั้นๆมีบิดอะห์เจือปนนั่นแหละอัลลอฮ์ไม่รับละ
มีบิดา ครับ คือถ้าเกิดทำอะไรอย่างหนึ่งและในสิ่งที่ทำมีบิดาอัลลอฮ์ไม่รับ
อัลลอฮ์ไม่รับ
ก็เท่านั้น หรือแต่นักวิชาการท่านอื่นว่า
ก็
จะไม่รับทั้งหมด
อาจจะไม่รับทั้งเป็นประเด็นที่เขาขยายความกันต่อไป
ครับ
เพราะงั้นถ้าถามว่าหะดีษบทนี้เป็นดออีฟจริงไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่
ทั้งหมด
อิจมะ อุลามะของนักหะดีษนะที่จะบอกว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษดออีฟ เพราะคนให้สถานะซอฮีฮ์มีให้สถานะฮัสซันมีให้สถานะดออีฟมี
ครับ
แล้วก็มีประเด็นกิลาฟของบรรดานักวิชาการว่าจะไม่รับเตาบะห์ยังไงเฉพาะเรื่องที่ทำบิดอะห์หรือทั้งหมดเลย ที่ทำบิดอะห์มันก็มีประเด็นย่อยไปอีก